สวัสดีค่ะ ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้แม่มดก็จะมาบอกและวิธีการสังเกตนะคะว่า ต้นไหนด่างต้นไหนไม่ด่างนะคะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วกันนะคะ เป็นการบอกให้รู้ว่าถ้าสมมติว่าคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคนยังไม่รู้ก็แม่มดก็จะบอกวิธีการดูนะคะ คือต้นไม้ชนิดเดียวกัน ชื่อเดียวกันละค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ว่าด่างไม่ด่างดูยังไงนะคะ อ่าต้นนี้เป็น คู่แรกเลยนะคะ อันนี้ต้นทุเรียนนะคะ ไม่ต้องโฟกัส <laughs> โฟกัสแค่ว่า อันนี้เป็น ชื่อต้นรวยไม่เลิกเขาเรียกรวยไม่เลิกนะคะ รอลิงรอเรือลิ้นพันกันละค่ะ รวยไม่เลิกนะคะชื่อต้นนี้นะคะ นี่ อันนี้คือต้นที่ ไม่ด่าง นะคะ เป็นต้นที่แบบพันแบบเขาเรียกอะไรต้นกำเนิด original เลย อันนี้ไม่ด่างอันนี้ไม่ด่างนะคะ อันนี้รวยไม่เลิกนะคะ ต้นนี้ก็รวยไม่เลิกเหมือนกันค่ะ แต่ต้นนี้ด่าง อ่ะตอนแรกที่ซื้อมาความด่างจะชัดเจนนะคะ เมื่ออยู่ใกล้ๆต้นนี้เริ่มเริ่มกลายแล้วหรือเปล่า หรือเพราะว่าแม่มดไม่ได้ตากแดดแม่มดเลี้ยงในร่มนะคะ เนี่ยค่ะ ความอ่ะสังเกตกันเนาะ ดูสังเกตตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าสีตรงนี้จะแยก เห็นไหมคะ นี่จะแยกชั้นเห็นไหมคะ ต้นนี้ค่ะ สังเกตได้ ใบเห็นไหมคะใบของเขาจะแยกสีความด่าง ตอนแรกซื้อมาจะชัดเจนมาก ความด่างไม่ด่าง นี่นะคะ อันนี้รวยไม่เลิกด่างนะคะ ใบเป็นแผลนิดหน่อยเพราะว่า ขาดการดูแลสักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะจะเห็นชัด เห็นไหมคะ สีจะมีขาวๆ เข้ม อ่ะลองดู สังเกตอ่ะไว้คู่กันนะคะ จะเห็นถึงความแตกต่าง นี่นะคะ ตอนแรกตรงนี้จะเป็นสีเหลืองชัดเลย นี่ไง ที่ออกใบใบออกใหม่ จะเป็นสีเหลืองชัด เห็นไหมคะ อันนี้รวยไม่เลิกด่างนะคะ ส่วนต้นนี้ เป็นรวยไม่เลิกปกติธรรมดา นี่คู่แรกนะคะ ขออนุญาตกลับกล้องให้ดู มุมกล้องนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ชื่อว่า คือคู่นี้นะคะ คู่เหมือนและคู่แตกต่าง ต้นนี้มีชื่อว่า เงินไหลมา ด่างขาว นะคะ บางคนก็หาว่าลายนี้เป็นลายวากิว คือลายมันปนๆกันนะมันไม่ได้มีความชัดเจนมากแต่ใบนี้ก็จะสวยดูซูมให้ดูแต่ละใบนะคะ แต่ละใบ แต่ละใบ ลายทุกใบค่ะ ลายมากลายน้อย ลายทุกใบ อันนี้ออกจะออกเหลืองๆไหลด่างขาวจะจะออกเหลืองๆเนี่ยค่ะออกเหลืองๆดูสังเกตนะคะเปรียบเทียบกัน อันนี้จะขาวชัดเจนอันนี้จะออกเหลืองๆนะคะอันนี้กำลังมี อีกหนึ่งหลอดนะคะกำลังจะกลาง ลายทุกใบค่ะตอนที่แม่มดซื้อมาจะมีแค่ อ่าหนึ่งสองสาม สี่ใบเท่านั้นค่ะน่าจะ อ่าประมาณสามใบแล้วก็อีกหนึ่งหลอดค่ะ แต่ตอนนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบหนึ่งหลอด ก็คุ้มแล้วนะคะเลี้ยงไปเลี้ยงมาคุ้มค่ะ อันนี้ชื่อเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ต้นนี้ ด่างไหมคะสวยสวยงาม สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นออกเผือก ออกเผือกเพราะว่า มีอยู่สองแขนง เล็กๆนะคะแล้วบอกว่า บอกเลยบอกเลยว่ามันจะมี ฝั่งที่เป็นเผือกแล้วฝั่งที่เป็นลาย นี่ค่ะ ดูนะคะสังเกตเริ่มเริ่มมีอันนี้เกิดขึ้นใหม่อันนี้ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นเผือกนะคะออกเผือกลายนิดหน่อยแต่ออกเผือก ฝั่งนี้จะเป็นออกลาย ออกลายออกเขียว นี่ค่ะสังเกตค่ะนี่ มีคนจับจองอยู่ค่ะอันนี้อันนี้ออกออกหลอดใหม่เลยค่ะเพิ่งออกวันนี้เลยเพิ่งกลางวันนี้เลยค่ะ สวยไหมคะ สวยงามกำลังอ่อนอยู่ ลายชัดมากนี่ใบที่ที่ขาดไปแล้วนะคะเกิดจากความเหี่ยวต้นไม้ก็มีความเหี่ยวเฉาบ้างนะคะ แต่สวยตัวนี้สวยจริง ความเหมือนทำไมถึงบอกอ้าวเงินไหลมาด่าง ขาวอันนี้เงินไหลมาด่างขาวตัวนี้ เขาเรียกกันว่าเปอร์เปอร์มาร์ก แต่บางคนบอกว่า มันคือเงินไหลมานะ คนโบราณเขาจะเรียกเงินไหลมานะคะตอนนี้ แต่มีชื่อประมาณ สามสามชื่อนะคะอะไรอะไรหัวใจสักอย่างนะอีกชื่อหนึ่งแล้วก็ มีเปอร์เปอร์มาร์กแล้วก็เงินไหลมาอันนี้จะเป็นเงินไหลมาโบราณนะคะ เงินไหลมาโบราณจะไม่จะไม่ด่าง แต่มันคือตระกูลเงินไหลมาโบราณเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนกันเหมือนกันตรงไหนชื่อเงินไหลมาเหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยกลับกล้องให้ดู เนี่ยเงินไหลมาเหมือนกันนะคะสองต้นนี้อันนี้เงินไหลมาด่างขาว อันนี้เงินไหลมาด่าง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแต่นิยมนิยมเรียกชื่อกันว่า Purple Mark แต่คนที่หัดเล่นต้นไม้ใหม่ๆก็จะไม่ค่อยทราบเหมือนกันว่า Purple Mark กับเงินไหลมาเนี่ยคือ คือต้นเดียวกันอะคือชื่อเดียวกัน บางคนก็เถียงกันนะในในกลุ่มในกลุ่มขายต้นไม้นะคะว่า ทำไมตลกจังเล่นต้นไม้ไม่รู้หรอ ว่า ต้นนี้คือต้นเปออะไรนะ Purple Mark ไม่ใช่ต้นเงินไหลมาทำไมไม่รู้หรอเล่นต้นไม้ขนาดนี้ก็มีการว่ากัน <laughs> คือบางทีแม่มดก็ ตอนแรกก็เอ้ยทำไมเนาะก็เลยไปดูไปศึกษาดูนะคะก็คือชื่อเดียวกันละค่ะแล้วแต่ว่าคนจะเรียก เงินไหลมาตามที่โบราณเขาเรียกกันนะคะ หรือว่าจะเรียก Purple Mark แต่มันก็มีแบบด่างก็ไม่ด่างแต่ แม่มดเอามาเอาแบบด่างมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้อ่ามันก็จะมีเหมือนกัน มีเหมือนกันนะคะ ก็คือ อ่าอะไรนะกวักมรกตเนี่ยถ้ากวักมรกตคือเป็นสีเขียว นี่กวักมรกตสีเขียวนะคะ แต่ต้นนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นด่างเห็นไหมคะเพราะว่ามันมีเชื้อด่างอยู่สองใบตอนที่แม่แม่มดซื้อมา มีเชื้อด่างอยู่อ่าสามใบค่ะใบข้างในอีกใบหนึ่ง แต่อีกกิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเขียวเขียวปีเป็น เขียวมรกตเลยค่ะเขาเรียกกวักมรกตเพราะมันเป็นต้นกวักแล้วมันเป็นสีเขียวเขาเรียกกวักมรกตแต่มันมีเชื้อด่างอยู่สามใบเวลามันแตกอีกประมาณ ห้าใบเนี่ยค่ะโชคดีของแม่มดมากคือมันเป็นด่างมันเกิดด่าง อันนี้อ่ามีโทษนะคะมีสามกิ่งเดิมนะมีที่ซื้อมาน่ะ มีด่างสามใบแล้วก็ อีกสามกิ่งเป็นเขียวเขียวปีมากแล้วตอนนี้มันเกิดมาใหม่มันมันเกิดมานะคะมัน มันแทงขึ้นมา เป็นด่างอีกหนึ่งกิ่งนะคะซึ่งกิ่งเนี้ยมีห้าใบให้ซูมให้ดูนะคะ นี่คือ กวัก มรมรกตเขียวคือตระกูลกวักนะคะ อ่านะคะเปรียบเทียบเห็นไหมคะ ชื่อเหมือนกัน แต่ไม่ด่างคืออันนี้ต้นนี้ด่าง อันนี้ไม่ด่างเนี่ยค่ะ ส่วนต้นนี้เงินไหลมาเหมือนกันแต่มีชื่ออีกเรียกหนึ่งอีกอย่างนึงว่า Purple Mark ด่าง อันนี้ก็เงินไหลมาด่าง เงินไหลมาด่างขาว เงินไหลมาจะมี มีหลายอย่างนะคะด่างคือไม่ด่างกับด่างขาวด่างเหลือง ที่แพงๆค่ะ จะเป็น ตัวด่างขาวก็ด่างเหลืองแต่ที่แพงที่เป็นขายตอนที่ราคาต้นไม้ที่ยังไม่ลงมานะคะ ที่แม่มดเคยจะไปจับจองซื้อมาใบละ สามพัน นะคะแต่ว่าแม่มดว่ามันแรงไปแม่มดก็ยังไม่ซื้อมาตอนนี้ต้นไม้ราคาลงแม่มดก็จะซื้อเก็บสะสมไว้นะคะตอนนี้แม่มดก็ซื้อเก็บสะสมไว้ ถ้ามันเยอะอาจจะ แบ่งขายนะคะอันนี้ยังเลี้ยงไว้อยู่นะคะอันนี้ คู่นี้คือ เงินไหลมาด่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ด่างขาว อันนี้ก็เงินไหลมาด่างแต่มีมีหลายลายนะคะมันก็ลายวากิวลายอะไรแล้วแต่นะคะคำว่าลายวากิวเหมือนแบบเนื้อวากิวอะค่ะคนกินเนื้อจะรู้เนาะแต่อันนี้มีแอบเผือก มีมีคนแอบแอบมองดูอยากได้อยู่นะ แต่แม่มดยังไม่ปล่อยนะขอเลี้ยงให้แบบ มันมีหลายๆใบก่อนเนาะถ้าปล่อยไปทั้งต้นอะแม่มดเคยเคยเสียดายเหมือนกันแม่มด ปล่อยต้นกล้วยไปหมดเลย ตอนนี้ก็ยังเสียดายอยู่อยากจะเก็บไว้ค่ะให้มันเยอะๆแล้วค่อยปล่อยค่อยค่อยแบ่งขายเอาอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็ กวักมรกตด่างนะคะเดี๋ยวแม่มดจะพาไปดู กวักมรกตเหมือนกันนะคะ มันมีจะมีกวักมรกต เขียวเนี่ยค่ะเขาเรียกกวักมรกตเพราะเป็นสีเขียวแบบไม่ด่าง แล้วก็อันนี้คือกวัก มรกต ด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เปรียบเทียบเนี่ยด่างก็ไม่ด่าง กระถางเดียวนี่ two in one เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู กวักมรกตเหมือนกันค่ะแต่เป็นกวักมรกต เป็นเขาเรียกอะไรนะ กวักมรกต ดำนะคะ เนี่ยกวักมรกตดำ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น อีกต้นหนึ่งนะคะ อ้ายล้มอันนี้ค่ะกวักมรกตดำ เห็นไหมคะ นี่เปรียบเทียบกันให้ดูว่า อ๋อต้นนี้ ขออภัยนะ ต้นนี้ออกก่อน อืม กวักมรกตดำ เห็นไหมคะ อันนี้ด่างเห็นไหมความด่างออกมาข้างนอกจะชัดเจนมาก อันนี้ดำกวักมรกตดำ ตามชื่อนะคะกวักมรกตดำ กับกวักมรกต ด่างเขียวนะคะเห็นไหมคะ ความแตกต่าง อันนี้วันนี้แม่มด นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะถ้า อยากให้แม่มดเปรียบเทียบต้นอะไรบอกได้นะคะแม่มดก็เลี้ยงไว้หลายต้นเหมือนกันค่ะคือ โดยส่วนตัวจะชอบต้นไม้นะคะชอบเลี้ยงต้นไม้ อันนี้ค่ะที่อ่า อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็งามอยู่อันนี้บอกให้พี่ชายไปนะคะ อันนี้ก็ด่างตอนแรกไม่ด่างค่ะไม่ด่างเลย เลี้ยงเลี้ยงไปมาก็คือด่างเฉยเขาเรียกด่างเฉย ด่างในตัวด่างอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีต้นไม้หลายต้นนะคะวันหลังจะมารีวิวให้ดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่มดด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะกดติดตามด้วยนะคะ